หากได้เข้าไปในศาลเจ้าญี่ปุ่นแล้วก็จะเห็นกล่องทำบุญ ซึ่งจะเขียนว่าคุโดคุซึ่งแปลว่าทำบุญ ในประเทศจีนก็ใช้ตัวอักษรเดียวกัน โดยในภาษาจีนกลางจะออกเสียงว่า กงเต๋อ ส่วนในภาษาแต้จิ๋วก็จะอ่านว่ากงเต็ก นี่ก็คือปรากฏการณ์ที่ความหมายแคบลง เมื่อมีการยืมคำจากภาษาจีนมาใช้ในบริบทไทย คือการทำบุญนี้จะถูกจำกัดความหมายอยู่ในเพียงงานขาวดำเท่านั้น อีกคำหนึ่งที่คล้ายคลึงกันก็คือคำว่าวันเกิด ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงว่าทันโจบิ พอเป็นภาษาจีนก็จะเหลือตัวอักษรเพียง2ตัว ซึ่งในภาษาจีนกลางจะอ่านว่าเชิงหยี่ ในภาษาแต้จิ๋วก็จะออกเสียงว่าแซยิก คราวนี้ปรากฏการณ์เดียวกัน เมื่อคำนี้ถูกยืมมาใช้ในบริบทไทย ความหมายก็แคบลง กลายเป็นวันเกิดสำหรับผู้สูงวัย คราวนี้ถ้าเราต้องการพูดภาษาแต้จิ๋วว่าทำบุญวันเกิด เราก็จะพูดว่าแซยิกกงเต็ก